สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้สาวกบจะพาพี่น้องมา มาทำบุญอยู่วัดป่าบ้านค้อเด้อจ้า ทางขึ้น ย่างไก่เติบอยู่ด้วยจ้ะ มองจอดจากมองจอดรถมา
ซอยนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะ
มันได้จ้าเจดีย์สวยงาม
ทางตู่ธนาคารบุญนะคะ
เจดีย์อยู่วัดป่าบ้านค้อเด้อค่ะ
ค่ะขออนุโมอนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องเข้าสุขุสุขคนนะคะเราก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าที่เข้าทุกทุกหน่วยงานนะคะ
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดโรงทานเด้อจ้ะ โรงทาน ใกล้เข้ามาแล้วจ้า ตอนเช้าเนี่ยเพิ่นมีการที่ มีการล่ำพร้อมด้วยจ้ะล่ำบวงสรวงพร้อม แต่ว่า สาวกบมาบ่ทันค่ะ เฮรถกองแห่เพิ่น
หลังจากนี้
คัดกองอีกทีคือหลายคัดนะฮะ ย่านจะได้เขากล้องเนาะท่านี่ มีแต่คนแล่นหนีกล้องพี่น้องเอ้ย จ้ามีตู้บริจาค เฮากับไปเอาผ้า ไป
หลังจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็เข้า
ไปบริจาคแล้วก็เอาผ้า เอาผ้าไตรไป
ประจำในพิธีเพื่อที่จะนำกล่าว
เวียนย่างเวียนอ้อมเนาะค่ะ
เปิดและเปิดงานครับ
สามรอบ เอาย่างขึ้นมาสนิคือเมื่อยบัด
พระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีและที่ร้อยตรีดรธีรสร ช้างดีใจ จะเป็นผู้กล่าวรายงานและท่านประธานในพิธีครับเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมาภรณ์ เจ้าคณะตำบลในแคและเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านโฮ่งจังหวัดอุดรธานีพระครูปิยศรีลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี
ปิดแล้วปิดปิด
จัดงานสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุครั้งที่
นี่นี่นี่อยู่ในนี่ในกระเป๋าแม่น
ยี่สิบห้า และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
เออมีอยู่แต่
กระผมว่าที่ร้อยตรีดรจุลศักดิ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่ด้วยจ้ะ สาวกบก็สิไปย่างเวียน
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ทิปะปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านคอบ้านคอพระมหาเถระผู้ซึ่งเป็นที่รักและเคารพยิ่งของคณะศิษยานุศิษย์และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาอีสานซึ่งเต็มไปด้วย แต่เป็นที่น่าเสียดาย
นั่งกล้องก็มาเลยจ้ะ
ในช่วงระยะเวลาสองปีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นั่งกล้องก็มาแต่ว่าหน้าบูดหลาย
สองพันสิบเก้า นะครับ จึงทำให้การจัดกิจกรรม
เสีย ว่าแม่นหน้าสองเทียแล้วบ่
ในส่วนนี้ต้องหยุดชะงักไป การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ ชนในที่นี้เข้าถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดบ้านค้อ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ มาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อออกมาเป็นระยะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คณะกรรมการจัดงานส่งน้ำจึงได้จัดกิจกรรมเป็นการภายใน
แต่ว่าถ้าทุกปีนี่เขาเจ้ามีบวชชีพราหมณ์พร้อมเลยจ้ะ
จากเดิม ที่เคยจัดกิจกรรมเป็นระยะเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน
แต่ว่าปีนี้
ได้ลดกิจกรรมลงเหลือหนึ่งวันหนึ่งคืน
ทุกปีเพิ่น มีบวชชีพราหมณ์เนาะจ้ะตอนกลางคืนเนาะ
เพื่อให้ประเพณีของพวกเรา
แต่ว่าปีนี้
ยังคงสืบเนื่อง
โควิดเนาะจ้ะสถานการณ์โควิด
ตามวัตถุประสงค์ในการจัดงานส่งน้ำ
ก็เลยบ่มีการบวชชีพราหมณ์เนาะจ้ะ
พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นปี
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ช้างวิศวิษณุพงศ์ วิษณุพงศ์
และพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมในการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะมีพิธีการสรงน้ำในห้วงเวลา
ฮะ ยังก็
สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงตรงนะครับเป็นต้นไป
จักว่าหยังบ่
ในช่วง สิบสี่นาฬิกา
อันนี้สร้างพรหมพงษ์นะจ๊ะ
ก็จะ
อันนี้ช้าง อีอีสวนพงอีสวนพง นะจ๊ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสยามสิริมงคลนะครับท่าน
อ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นสร้าง อัคคนิพงศ์นะคะ
ได้ให้เกียรติกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะ
อัคคนิพงศ์
พี่น้องพุทธศาสนิกชน สำหรับกำหนดการพิธีทักษิณานุปทานถวายแด่บุรพาจารย์เนื่องในงานสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุครั้งที่ ยี่สิบห้า จะเริ่มกันที่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ
เอา อ่าน้องกองทำบุญบริจาคจ้ะ
เมื่อวิญญาณไป
เอาเอา เออเออ
เกิดความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานา
เฮ็ดเป็นวะ
ทางโลก
นี่ ใส่จังสีก็ได้ลูกไอ้หน่อย
สมว่า ตกทุกข์คนเดียวเรา
อ่ะ
ที่วิญญาณที่ตายไป มันไม่มีอะไร
อ่ะ
จะอยู่ยังไงเราเชื่อคนเราเชื่อ จะอยู่ยังไง ก็จากไป
วิญญาณที่คนตายไปแล้วมีส่วนใหญ่ จบเลยนะครับคุณวิญญาณเรื่องเกิดจาก สำรวจตรงนี้
ตู้บริจาคมีทุกจุดเลยจ้ะตรงตัวหนึ่ง
ความทุกข์เรามีมากเพราะความตามสนอง หรือจิตวิญญาณที่ว่ามานี่มีเพื่อนฝูงหรือไม่
สาวกบก็ไปย่างเวียน ทำบุญสามรอบแล้วจ้ะ
มี ก็มีลักษณะจิตวิญญาณด้วยกันนั่นแหละ
กับน้องกองน้องรีบ อ่ำ
จิตวิญญาณส่วนที่ว่ามานี่จะมาอาศัยมนุษย์เรา
แล้วก็แม่หวี
มาพูดจาพาทีมาถามไถ่กันสุขทุกข์เป็นยังไงไง
กำลังจะพากันย่างออกไปแล้วค่ะ จุดที่ว่าบูชาผ้าไตรได้จ้ะมีสองจุด
พยายามถามคนนั้นบ้างถามคนนี้บ้างเขาก็ไม่
ฝั่ง โอ้ฝั่งนี้คนเขาคิวหลาย
เขาเฉยๆ พยายามถามพยายามพูดเขาก็เฉยๆ เขาไม่ได้ยินเสียงเรานี่เราพูดเขาอยู่ถามเขาอยู่เขาเฉยๆนะ เราก็เลยหนีไปส่วนตัว
ทางลาดชัน
หาเพื่อนฝูงใหม่ๆไปเรื่อยๆ
ลงทางลาดเลยค่ะ
ถามคนใหม่แล้วไปเรื่อย เอ๊ะวิญญาณตายไปแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พยายามถามพยายามพูดพยายามคุยไม่รู้เรื่อง สิ่งนั้นมีเองที่ว่า คนที่มาเข้าฝันก็แบบนี้ ถ้าเพื่อนที่จะตาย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 
คนก็หลายอยู่เนาะจ้ะ เออนี่ สาวก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องอิ่มบุญนำกันเด้อจ้า
ฝันเห็นพ่อฝันเห็นแม่บ้างเห็นเพื่อนคนบ้าง
ขอค่ะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บางทีก็ถูกเรียบร้อย
อย่าลืมนะคะกด
หรือก็เมื่อฝันเห็นพ่อหรือแม่มา
กระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามารับชมที่เขามาติดตามนะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เท่านั้นเองเอาข้อจริงหรือเปล่า